ว่าไงไททัน ผมเป็นพวกเกรียนฮะ ผม โอ้พอแล้วพอแล้ว มันคงเป็นความรักถุย ผมนี่ถุยตลอดเหรอครับ ก็ เนื่องจาก ผม <laughs> ขี้เกียจเอาบอกตรงๆเลย ก็จะมาเล่น ไม่เลยแล้วกันนะฮะ ไม่เลยนะ เอาตัวไหนดี ไม่เอาเอลละ เอาคนแคะดีกว่านี่ นี่เป็นไงล่ะ ถุย ไม่เอานะ ผมจะเอาเป็น นี่ก็แล้วกัน ขาวดิ โอ้โห อุบงทั้งนั้น เอาเอลดีกว่า ผมชอบเอลมากที่สุด ก็ผมจะเอา สายเวทนะฮะ อยากเล่นสายเวทมานานละ โอเค แล้วก็ตาก็ต้องเป็นสีฟ้าครับ ทรงผมก็ต้องเป็นทรงผมแบบ แนวไหนดี ที่มาเล่นใหม่เลยก็คือ ขี้เกียจเล่นตัวเก่าแล้ว รู้สึกมีปัญหาเยอะ เอาเป็นสี ไหนดี อย่างผมก็ต้อง สีเมื่อก่อน ดู The Voice ดู ไม่ใช่ดีกว่า ไม่ใช่ The Voice ก็เรามาคิดเอง เอาผมเอาสีดำดีกว่า โอเค ก็ชื่อ TUE โอเค ชื่อแบบ ง่ายมาก ก็จะจำ คือผมจำแมปแผนที่ไม่ได้ก็ ขอโทษด้วยนะครับ ก็คือผมไม่เล่นแบบเนี้ย ไม่เล่นแบบออนไลน์อะ จำรหัสไม่ได้ โทษที ก็รอมัน create แผนที่ เฮ้ย มันรอรีโหลดแผนที่ก่อนนะครับ อยากรู้ความคิด ก็รอนะ ไม่เอาจริงๆคือไม่เคยเล่นเลยนะ นักเวทเนี่ย คือก็ตอนแรกไม่ค่อยชอบหรอกฮะ แล้วเห็นว่ามัน เห็นคุณชอเชฟ เนี่ย ว้าว เป็นไงอ่ะ อ๋อ โอ้ เนี่ยชอบไอ้ตรงแบบ ตรงปล่อยมันเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบเนี้ย ผมชอบอ่ะ แล้วผมก็เป็นพวกสายตีแล้วเพ่นด้วยอ่ะ เข้าใจปะ คือแบบผมสายตีแล้วเพ่นอ่ะ ถ้าเปรียบกับ L L A ผมก็ ถ้าเป็น L L ผมก็ นั่นแหละสาย AD อ่ะที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะตีแล้วเพ่นตีแล้วเพ่นอ่ะ นะฮะก็ ชีวิตผมก็เงี้ยแหละฮะ ไม่มีอะไรมากหรอกฮะ แผนที่ก็ไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้อะไรโอ้โหเกือบ ก็ เอลเป็นนักเวทเนี่ยนะ ก็เพิ่งรู้นะ แป๊บไม่ได้เล่นนาน กดตัว F F ในการใช้ไฟ กดตัว X ดู กดตัวไหนมันนั่นวะ ครับ อ๋อกดตัว B นี่นะฮะ โอเค สิ่งที่ต้องหาเลยคือ เก็บของก่อนนะ มีตัวไหนที่ว่าเก็บของบ้างเอ่ย ชีวิตฉันในตรงนี้ <gasps> โอ้ย โอ้ โอ้ ผมเกลียดครับ ฉันนั้นรู้นั้นไว้นักเวทสุดจะเกลียนที่ น้องไงท่าน เจ้าตามข้าไม่ทันหรอก เจ้าน่ะมันอ่อนแอ ไม่สิ คนที่หนีหาที่อ่อนแออะ ก็ถ้าเลเวล1ก็จะเล่นยากหน่อยนะฮะก็ต้องหาโอ้เห็ดสด ดูเหมือนว่าจะไม่ตามมาแล้วนะครับ อุ้ย กระตุกโอ้ยกระตุกอะโอ้ย กระตุกอะแฟบแล้วกระตุกอะครับโอ้น่าสงสารตื่นจริง ต้องมาโดนเลยลุมยำอย่างนี้แถมเงินก็กระตุกอีกต่างหาก เอาแฟบแล้วกระตุกมากเลยอะ ชีวิตนี้ฉันยังอยู่ นัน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  นัน เหมือนยังได้ยินเสียงอยู่เลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยแต่สู้ไม่ได้แต่สู้ไม่ได้ เหมือนยังได้ยินเสียงอะไรเลยอะ ได้มาแค่นี้เหรอวะ โอ้ยนะพวกเราครับ เฮ้ยเขาลงวงด้วยดิ อ้าว ฝาก เฮ้ยมา มา มา มาดิวะ มาดิวะ มาดิ มาดิ มาดิแน่จริงก็มาดิโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 กิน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 พอแล้ว พอแล้ว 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าตาม อย่าตามฉันมา โอ้ย อย่าตามฉันมา โอ้ย อย่าตามฉันมา อย่าตามฉันมานักเวทคนนี้ อย่าตามตูมาสินั่นแหละเห็นไหมยังเจอดีขนาดไหนถามว่าอยู่ภายใต้อำนาจของข้า เฮ้ย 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 ช่วยก่อน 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 เฮ้ย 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 กินมั่ง กินมั่งดิ กด R ผมพูดอะไร กินมั่ง เฮ้ย เราเป็นยังไงวะ คนสงสัย เป็นไงวะ ทีเปล่าวะ ที ไม่ใช่อ่ะ ผมอยากได้ม้า ลองตายพวกนี้ไปอย่างเงียบๆนะฮะ เพื่อเวลาเราไปเกรียนตัวอะไรแล้วก็ ให้พวกไอ้พวกนี้ช่วย นั่นไงฮะกำลังเปิดศึกกันแล้ว อ๋อ หยุดทำลายเพื่อนตู้ หยุดทำลายเพื่อนข้าได้แล้ว หยุดทำลายเพื่อนข้า ฮ่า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 มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีเลยวะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ ชุดดีนี่นะ ความสวยงามคือ ใส่อันไหนวะ ใส่ไหนอ่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ตึงดึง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 ดึงตึงดึงตึงดึงตึงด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 ึง ใส่ไงอ่ะ ใส่ไงวะ ถ้าใส่ไม่ได้ อ๋อ ดูดิเลเวลเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้แล้ว เชิญตามสบายนะครับ ไปเลย ผมอยู่นี่ ผมก็ไม่ไปไหนหรอก I'm fun deserve to go อยู่ไหน อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว ไปไหนวนไปวนมา วนไปวนมาอย่างนี้พี่ไม่ชอบนะฮะ โห กุหลาบแดงแมงลัก ได้อะไรมาด้วยอ่ะ ฟักอะไรไม่รู้ แต่ก็เก็บไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกทางการเมือง ถุย ผม จะไม่พูด เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ริวเก่งแค่ไหน ริวมีพลังแค่ไหน พอเรื่องการเมืองมา ริวก็ไม่ยุ่งแล้ว นะฮะ ถุย ถุยตลอด โอ้ย ผิด ฮอเลยฮอเลยฮอ โอ้โห ดราก้อนบอลชัดๆ เฮ้ยทุกคน ฉันอยู่ทางนี้ เจ้าว่านั่นหลงทางงั้นเหรอ เดี๋ยวข้าจะสั่งเคราะห์ให้นะ เฮ้ยเจ้า เลือดก็เหลือน้อย แถมยังหลงทางกับพรรคพวกอีกเหรอ เจ้าตามข้ามาสิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของเจ้า ตามข้า ตามข้ามา บอกให้ตามข้ามา บับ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  ฮาเมฮาเมฮาเมฮา พลังขึ้นเตา ฮาเมฮาเมฮาโอ้ใช้ทำไมวะเนี่ย เสียมานา เอ้ย ฮาเมฮาเมฮาฮาเมฮาเมฮาฮาเมฮาเมฮา มรสุม อ้าวมันไม่เป็นไรเลยวะ อ้าวเก็บได้เลยเหรออ๋อ ไม่รู้อะ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนทิ้งน้องสาร เฮ้ย หานี่นะ เดี๋ยวเพื่อนทิ้งแล้วเหรอ เราต้องตามหาหมู่บ้านนะฮะ ห้าเมห้าเมห้า ไม่เอาละ โอ้ย เฮ้ย พวกนายเป็นมิตรกับพวกเรา เป็นมิตรบ้าง ฮาเมฮาเม ฮา ไปเร็ววิ่งสิครับเห็นตอนนี้ก็เห็นอย่างเดียว ใครไม่เห็นก็บ้าแล้ว ใครไม่เห็นก็บ้าแล้ว โหมันตามมาแล้วครับตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้ตือจะสามารถรอดไปอีกคืนได้หรือไม่ต้องติดตามชมในอีก5 นาทีให้หลัง ผม ไงพวกนายจะมาช่วยฉันหน่อยได้ไหมคือว่าเฮ้ยพวก โย่ข้าจะซาปุเก ย่า ย่า ย่าโอ้ย่า เสียงมันน่าจริง เฮ้ยฉันเจอพวกอ้าว โอ๊ยเรื่องนี้ลือจะไม่ยุ่งอีกแล้ว ฮ่อฮ่อฮ่อ อย่าเพิ่งทิ้งฉันไป อย่าเพิ่งกระตุกฉันเลย มันเดินไป มันรู้ด้วยว่าเราถามอะไร ผมอยากรู้จริงว่าเขาเดินไปไหน แต่ผมไม่ติดหลงรู้หรอก ไม่จำเป็นที่ต้องรู้เลยโอ้ มาลึกกึกกีมาลึกกึกกีมาลึกกึกกี มีอันหนึ่งเลย ยังไง โอ้มาลึกกึกกีมาลึกกึกกี โอ้มาลึกกึกกีมาลึกกึกกีโอ้มาลึกกึกกีเพียง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้อยากเล่นนักเวทมาก โอ้ยทำไมเกมมันก็ตกวะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวได้เจอของดี พ่อ หนูก็จะขุดได้หมดไหมครับ And here so fine so fig โอ้ถุย ผมเป็นเด็ก ตัวคนหนึ่ง โอ้ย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  โอ้ยลงใต้น้ำลงใต้น้ำ วันนี้ ขอเสนอ โปรแกรมที่ดีที่สุดของพวกคุณ โปรแกรมไปดู เมื่อคุณไปดูคอมของคุณแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณก็จะเจอสิ่งที่บอกว่า โอ้แม่เจ้า คอมมันเร็วมาก ปกติคนที่ฉันไม่เคยมีไปดูแล้ว แต่ที่ฉันจะไม่ไปดูคอมฉันเนี่ยมันเร็วอย่างกับโซนิกแต่พอไปดูเนี่ย โอ้โห มันคลานเลยครับ คลานอย่างกับเต่า อย่าฟังเด็กอย่างผมบ่นเลย ฉันนั้นยังอยู่ เฮ้ย เราเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าวัวแล้วว่ะ เจ้าวัวเอ๋ย เจ้าต้องตาย โอมาลุกกะเกยมาลุกกะเกยมาลุกกะเกยเพียง โอมาลุกกะเกยมาลุกกะเกยมาลุกกะเกยเพียง เอาเนื้อมาให้ข้า โอ้ย โอ้ยเกมกระตุกอะ เกมกระตุกอะ เฮ้ย มีที่คราฟแล้วแฮ่ เฮ้ พอดี ข้าจะครับ ข้าจะครับ ข้าจะครับครับ ฮ่อ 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 เอาครับตอบไม่ได้แล้ว อะไรวะ ทำไมครับตอบไม่ได้อะฮะ ทำไมทำอย่างนี้อะ พวกเจ้านี่ไม่ได้เรื่องกันเลยนะ <laughs> โอ้ยช่วยข้าด้วย ข้าไม่มีเวลา ที่จะมา มันข้าได้ยินเสียงใคร โอ้โห ว่าแล้วไง ได้ยินเสียงใคร โอ้ย ไอ้หน้ากากเล็ก ทำไมโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันเป็นชนเผ่าอะไรอะ เฮ้ย เอ็งเป็นชนเผ่าอะไรเนี่ย ไม่แน่ ข้าจะเป็นคนแรกที่รู้ก็ได้ว่าเอ็งคือชนเผ่าอะไร เพราะฉะนั้น ข้าจะยังไม่ยอมตายตอนนี้เป็นเด็ดขาดแน่แท้ เอ็งคือชนเผ่าอะไรเอ็งจงบอกข้ามา เกมข้าก็กระตุกแล้วยังต้องมาเจอเอ็งอีก เอ็งเป็นคนอะไรกันแน่ เอ็งชนเผ่าอะไร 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 เฮ้ย เฮ้ย ก่อนจะชนะ ชนเผ่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ข้าน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้ว เห็นไหม ข้าเป็นสายพวกตีแล้วหนี ตีแล้วเผ่น แต่เลือดมันน้อยจังฮะ เฮ้ย หวัดดี เก็บ ฮะเจาะ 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 ปีนเขา ปีนเขากันเถอะ ทุกคน ทุกคนเป็นเด็กดี เด็กๆ อ๋อ เจอไอ้พวกนี้อีกแล้ว ฉันไม่อยากให้ขอเธออยู่ เร็วสิ โอ้ย ฟัก ฟัก ดีมาก เอ๊ะ ข้าเก็บเห็ดสดไปแล้ว ข้าขอโทษ โอ้ย เราต้องแอบ หวังว่ามันคงไม่เห็นเรา ดีมาก ข้าคือ assassin ข้าคือ assassin assassin จะหนีแล้วนะครับ มันไม่ตามมาเว้ย อันดา โอ้ย ทำไมโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นอย่างนี้วะเนี่ย ว่าแต่เราได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ ดูก่อน ดูก่อน ได้ตังค์มาเท่าไหร่ ตอนนี้มีตังค์อยู่ 24 4 กันนะครับ โอ้ ถือว่าเยอะไม่ใช่ว่า แล้วตอนนี้เราก็ต้องเตรียมเห็ดแล้วครับ เพราะเราเห็นว่ามันกำลังเดินมาทางนี้ ผมไม่ได้เดินละ วิ่งแล้วละ ผมว่าแล้ว สิ่งที่ผมกลัวมันก็เป็นจริง monster น่ารังเกียจมันกำลังตามผมมา ฮ่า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  แต่ผมไม่กลัวมันหรอก เพราะว่าผมน่ะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้ โอ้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  เดี๋ยวค่อยๆลง อันดานถอย เฮ้ย ไม่ได้แคสนาน เป็นไงมั่ง นี่อะไรอ่ะ นั่นคงเป็นเด็กดีสำหรับพวกเรานะครับ เด็กดี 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 แต่ละเล่นเต้นเต้น